ปัญหาอย่างหนึ่งหลังจากที่เราได้ติดเครื่องมือจัดฟันก็คือ ปัญหาของการแปรงฟันที่ไม่สะอาดค่ะ ก็ส่งผลทำให้เกิดเหงือกอักเสบ สวัสดีค่ะ พี่เกดเป็นวัยผู้ใหญ่ที่ได้รับการจัดฟันเนื่องจากมีปัญหาฟันซ้อนเกค่ะ แล้วอีกปัญหาอย่างหนึ่งหลังจากที่เราได้ติดเครื่องมือจัดฟันก็คือ ปัญหาของการแปรงฟันที่ไม่สะอาดค่ะ การแปรงฟันที่ไม่สะอาดก็ส่งผลทำให้เกิดเหงือกอักเสบ ทันตแพทย์ก็แนะนำให้เราใช้แปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟันก็หามานานค่ะ จนพี่เกดได้มาเจอแปรงสีฟันสำหรับวัยผู้ใหญ่จัดฟันอย่างเราก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ BrushMe BrushMe นี่เป็นแปรงสีฟันที่ออกแบบมาสำหรับวัยผู้ใหญ่จัดฟันอย่างเราตรงที่แปรงสีฟันชนิดนี้ก็คือทำให้หัวเรียวเล็ก แล้วที่น่าทึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ ขนของแปรงสีฟันชนิดนี้ เขาจะออกแบบมาให้มีความนุ่มระดับปานกลาง และมีลักษณะของความเป็นรูปตัววี ขนแปรงนี่แบ่งออกเป็น2ระดับก็คือต่ำกับสูงค่ะทำให้เวลาเราแปรงฟันเข้าไปด้านในสุด ขนแปรงก็จะเข้าไปอยู่ระหว่างซอกฟันของเราซึ่งการเคลื่อนตัวของฟันทำให้ระหว่างซอกฟันนั้นยังมีความห่างเศษอาหารก็จะชอบเข้าไปติด BrushMe บอกเลยว่าทำให้การแปรงฟันของเราสะดวกขึ้นง่ายขึ้น หลังจากที่ใช้แปรงสีฟันชนิดนี้มาประมาณ1เดือน กลับไปตรวจเหงือกกับทันตแพทย์โรคเหงือกพบว่าเหงือกของเรามีสุขภาพดีขึ้น เหงือกเป็นสีชมพู ในวัยผู้ใหญ่ที่มีการจัดฟันอย่างเรา เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ก็คือนอกจากเราจะแปรงฟันหลังอาหารวันละ3ครั้งแล้ว แล้วก็แปรงฟันก่อนนอนให้สะอาดนะคะ การที่เราแปรงฟันได้สะอาดทำให้ลดเชื้อแบคทีเรียในปาก แล้วก็การอักเสบของเหงือกของเราก็จะลดลง สุขภาพเหงือกของเราก็จะดี แปรงฟันได้สะอาด เหงือกแข็งแรง การจัดฟันของเราก็จะไปในทิศทางที่ดี และมีแนวโน้มที่เราจะได้ถอดเครื่องมือจัดฟันเร็วขึ้นค่ะ แนะนำเลยค่ะ BrushMe ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ